ถ่ายทอดสด การเชื่อมเหล็กซ่อมเก้าอี้ที่หักนะคะ เนื่องจากเมื่อกี้บ้านสวนนั่งเก้าอี้แล้วเก้าอี้ เอนหักไปเลยค่ะ คุณพ่อบ้านก็รีบนำเก้าอี้มาเชื่อมให้นะคะ ทั้งๆที่เพิ่งเหนื่อยจากการขับรถมานะ ก็ขยันแสนขยัน <laughs> เขาเรียกว่าเก้าอี้แห่งความรักหรือเปล่านะ <laughs> นี้วันดีสีสุขด้วยนะ นะคะ มาดูกันนะคะว่าการเชื่อมเก้าอี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ
เยอะก็ไม่ได้โว้ย เด็กบ้าง
ขอตั้งทิ้งไว้นะคะ การเชื่อมเก้าอี้นี่เป็นอาชีพนะคะ เป็นทักษะวิชาชีพ ต้องมีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญการนะคะ ถึงจะเชื่อมได้ดีนะคะ โดยทั่วไปคนที่หัดเชื่อมใหม่ๆนะคะ รอยต่อของเหล็กก็อาจจะไม่สวย วิธีการทำเทคนิคต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้นะคะ ของพวกนี้ต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็การทำบ่อยๆ คุณพ่อบ้านของดิฉันเป็นสลาค่ะ เป็นสลาแปลงเฮือน เป็นสลาแปลงเฮือน แต่ว่าทำทุกอย่างในเฮือนได้หมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของดิฉันนะคะ วันนี้เป็นวันดีสีสุขนะคะ ครบรอบ 7 ปีนะคะ ที่ดิฉันนะคะ ได้ผูกข้อไม้ข้อมือกับคุณพ่อบ้านดิฉันนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแสดงความยินดีกับดิฉัน ขอบคุณมากๆค่ะ
7 ปีแล้วพี่
7 ปีแล้วเจ้า
โอ้นึกว่า7 วัน
โอ้ย คุณพ่อบ้านบอกว่านึกว่า7 วัน <laughs> ขอบคุณมากๆ